สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 434 ค่ะ 434 รหัสด้านบนซ้ายมือนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือเรียบร้อยแล้วค่ะ งานตัวนี้เป็นงานผ้าชีฟองที่รูปแบบหวานมากนะคะดูได้เลยวันนี้ก็คืออาจจะแปลกตานิดนึงปกติจะชอบใส่สีชมพูชมพูมาเปิดคลิป วันนี้เปิดคลิปด้วยสีม่วงเปลือกมังคุดค่ะ สีมันสวย อันนี้สีแปลกใหม่นะคะ สีแปลกๆก็ส่วนมากจะเอามานำเสนอให้ดูนะคะ ก็ตัวนี้เป็น free size นะคะ บอกไซส์ก่อนเลยค่ะ เป็น free size อกเสื้อ 42 แก่ๆ ประมาณเกือบๆ43 แต่เดี๋ยวน้ำส้มบอก 42 แล้วกันเผื่อไว้ให้นะคะสำหรับตัวนี้เป็นงาน free size อกเสื้อ 42 นะคะ ราคารุ่นนี้อยู่ที่ 790 บาท โอนชำระจะส่งฟรีเก็บปลายทางบวก 50 บาททำไมชีฟองอก 42 เนี่ยมาราคาต้อง 790 โอ้โห คุณแม่เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดงานกันตัวนี้สวยมากนะคะ สวยตังรายลูกไม้ตกแต่งเนี่ยแหละนะคะ น้องใส่ออกมาแล้วก็คือดูดีเลยดูดีดูแพงไปเลยค่ะ ดูได้เลยจากในรูปขนาดนี้ โอเค ไซส์แล้วราคาแล้วเดี๋ยวเราไปดูแบบละเอียดละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับงานตัวนี้นะคะก็จะเป็นงานคอกลมค่ะ คอตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้แบบว่ากลมบล็อกชิดคออะไรขนาดนั้นนะคะ เป็นกลมแบบว่าเป็นกลมผู้หญิงหน่อยที่มันจะแบบมีความหวานนิดนึงอ่ะจะเป็นงานเรียบๆแบบนี้นะคะ แต่ถึงจะเรียบเนี่ยก็คือไม่มีลูกไม้ตกแต่ง ไม่มีเทปลูกไม้ตกแต่งรอบคอก็จริง แต่เราเย็บมาให้เก็บงานละเอียดมาให้แบบเรียบร้อยค่ะนี่นะคะ การตัดเย็บคือรายละเอียดเก็บงานเรียบร้อยให้แบบนี้นะคะ พับเก็บให้เรียบร้อยค่ะ มาพร้อมกับแขนจ้ำปลายแขนนะคะ ตัวนี้จะคล้ายๆกับว่าเป็นแขนกระบอกที่มีการจ้ำปลายแขนเวลาใส่จะเป็นทรงนี้ ตัวนี้เนี่ยคือประมาณเกิน 3 ส่วนแต่ไม่ถึง 4 ส่วนประมาณครึ่งของท่อนแขนด้านล่างนะคะ เวลาใส่จะเป็นตัวนี้ แขนอันนี้ก็คือจะใส่แล้วดูจริงจังกว่า 3 ส่วนนิดนึงนะคะ แต่ก็คือไม่ได้รำคาญค่ะ 4 ส่วน 5 ส่วน แล้วก็คือดูแบบว่าดูเขาเรียกดูเป็นทางการขึ้นนิดนึงด้วยกว่า 3 ส่วนกว่าแขนสั้นเนาะสำหรับงานตัวนี้นะคะ แล้วก็คือจะเห็นได้เลยว่ามีการจ้ำปลายแขนแบบนี้นะคะ ในส่วนของตรงจ้ำปลายแขนค่ะ ก็จะมีกระดุมให้เหมือนกันนะคะ แบบนี้ 1 เม็ดค่ะ ถ้าใส่แล้วรู้สึกว่าคับอึดอัดก็สามารถปลดกระดุมก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากสวยต้องทนแล้วก็ใส่ให้มันจะได้จ้ำแล้วก็จะได้สวยพองๆแบบนี้ค่ะนะคะงานตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่บอกว่าตัวนี้มันสวยตรงงานลูกไม้ตกแต่งคุณแม่ลองดูนะคะ ตัวนี้คือด้านหน้าเนี่ยน้องจะได้เป็นงานลูกไม้ตกแต่งเป็นลายนี้เลยนะคะ ลายคือมันมีความแบบว่ามันมีความอ่อนช้อย มันมีความแบบดูหรูหราเนาะมันดูทั้งหวานทั้งหรูหราค่ะ ก็ตัวนี้นะคะจะได้เป็นลูกไม้ตกแต่งลายนี้นะคะ ด้านหน้าคือเต็มหน้าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ตรงกลางค่ะ เวลาใส่ออกมาแล้วก็คือจะเห็นเป็นแบบนี้ นะคะน้องจะอยู่ตรงกลางแบบนี้แล้วคือจะใส่แล้วคือมันจะดูเต็มมันจะดูเห็นแบบเต็มๆเลยแต่ว่าไม่ได้ใหญ่เกินนะคะใส่แล้วก็คือกำลังดีอาจจะเห็นเป็นแบบนี้นะคะน้องก็คือจะได้เป็นลายนี้ค่ะเดี๋ยวน้ำส้มจะซูมให้ดูนะคะบอกแล้วว่าลายลูกไม้ตัวนี้มันสวยนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะผ้าชีฟองตัวนี้นะคะอ่ะอันนี้คือเนื้อมันจะลื่นๆแล้วคือใส่สบายมากตัวนี้เป็นผ้าชีฟองเนื้อดีนะคะไม่ใช่เนื้อที่แบบบางๆใส่แล้วสากใส่แล้วเหม็นไหมนะไม่อยากคือไม่รู้จะทำยังไงให้เห็นจากในกล้องอ่ะมันลื่นๆจริงๆตัวนี้ค่ะเนื้อคือมันจะแบบดูแน่นๆแล้วก็คือแบบลื่นๆใส่สบายจริงๆตัวนี้นะคะงานตัวนี้คือมีซับในให้นะคะมีซับในให้ ตัวนี้นอกจากลูกไม้ตรงช่วงของตรงตัวเสื้อด้านหน้าแล้วคือตรงแขนก็ให้ไปแบบอารังไม่แพ้กันคุณแม่ขาตัวนี้ก็คือจะเป็นลายเดียวกันแต่เอามาวางในลักษณะเป็นแนวแบบนี้นะคะตัวนี้เขาจะวางแนวตั้งตัวนี้คือวางแนวนอนคือตัดลายกันมาแล้วก็คือจะเห็นเป็นทรงนี้รวมๆออกมาแล้วก็คือเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นลายเดียวกันสังเกตเห็นว่าน้องจะเป็นลายเดียวกันนะคะอันนี้วางแนวตั้งอันนี้วางแนวนอนคือมันก็คือเต็มแขนเลยนะคะอ่ะนี่คือแขนยังสวยเลยอ่ะคือเต็มเลยนะทั้งหน้าและหลังค่ะคือให้มาเต็มๆแบบนี้เลยนะคะนี่เวลาใส่ก็จะเป็นแบบนี้จัดระเบียบแบบนึงนะคะเวลาใส่ก็จะคือจะเป็นอันนี้นะคะคือเห็นแบบว่าเต็มเลยจึงๆนะคะแบบนี้นะคะตัวนี้ทรงน่ารักทรงสวยค่ะใส่แล้วดูดีดูแพงเกินราคานะคะสำหรับตัวนี้ค่ะอันนี้ด้านหน้านะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นงานด้านหลังด้านหลังก็คือจะตรงตัวเสื้อคือจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ และคือจะมีเจาะหยดน้ำแล้วก็คือมีกระดุมคอให้นะคะ ทีนี้เรามาดูสีกันบ้างรุ่นนี้จะมีมาให้เลือก5สีเลยค่ะสีก็คือจะมีคล้ายๆกับรุ่น433เลยนะก็คือจะมีชมพูดำขาวน้ำตาลนะคะ มีชมพูแต่ว่าชมพูตัวนี้ค่ะชมพูตัวนี้คือจะมีความแบบนูดๆมีความละมุนกว่าด้วยความที่อย่างที่บอกไปคือตั้งใจจะให้รุ่นนี้มันดูเป็นงานแบบว่าดูเป็นงานหรูดูเป็นงานแพงเพราะฉะนั้นสีเขาจะไม่เป็นสีชมพูฉูดฉาดไม่ใช่ชมพูฉูดฉาดไม่ใช่ชมพูแบบแจ่มๆเข้มๆนะคะตัวนี้จะเป็นชมพูแบบละมุนละมุนดูแบบดูสุภาพอ่อนโยนดูเป็นผู้ดีหวานๆประมาณนั้นนะคะนิยามให้ประมาณนั้นแล้วก็ขาวดำค่ะไม่พลาดเนาะจะมีงานขาวดำให้นะคะแล้วก็สีอีกอันหนึ่งตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกไปสีอะคือทำมาให้ดูละมุนมากๆนะคะเป็นน้ำตาลจริงแต่ไม่ใช่น้ำตาลเข้มนะคะตัวนี้คือเป็นแบบว่าเข้มกว่าเนื้อนิดนึงค่ะมันเป็นสีที่แบบสีทรายมันน่าจะเรียกสีนั้นค่ะสีแซนอ่ะมันประมาณสีทรายเลยค่ะเวลาใส่แล้วคือผิวแบบผ่องสวยมากตัวนี้ประมาณสีทรายน้ำตาลทรายค่ะสีสวยมาก สีน้ำตาลประมาณนั้นไม่ใช่น้ำตาลเข้มประมาณน้ำตาลสีทรายประมาณนั้นเลยนะคะสวยมากนะคะก็คือจะมีสีตามนี้เนาะมีขาวดำชมพูน้ำตาลทรายค่ะแล้วก็สีม่วงเปลือกมังคุดนะคะสีม่วงเปลือกมังคุดคุณแม่ค่ะสีสวยมากตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราต้องจัดระเบียบชุดนิดนึงนะคะสีม่วงเปลือกมังคุดค่ะ นี่นะคะ สีม่วงเปลือกมังคุดค่ะ สีนี้ไม่มาบ่อยๆนะคะ ใครเป็นสาวชอบสีม่วง จัดสีนี้เลย ไม่ใช่จะมาบ่อยๆสำหรับสีนี้นะคะ อย่างที่บอกไปถ้าใครรู้สึกว่ารำคาญแขนค่ะ มันรัดมันแน่นมันตึงนะ ก็เอาออกค่ะ เอากระดุมออกเดี๋ยวน้ำส้มจะลองปลดกระดุมออกให้ดูนะคะ ส้มลองปลดกระดุมออกให้ดูแล้วนะคะ ลองดูว่าถ้าเกิดว่าสมมติเอาไปแล้วรัดแขนตึงแขนเนาะอาจจะเป็นทรงไหนนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะเป็นฝั่งที่ติดกระดุมค่ะ ก็คือจะเห็นเป็นพองนะคะ แล้วก็ตรงปลายมันก็คือจะสอบๆรัดๆสำหรับฝั่งขวาฝั่งนี้คือปลดกระดุมออกแล้วนะคะ ก็คือน้องก็คือยังเห็นเป็นทรงแบบพองๆอยู่นะคะ แต่ตรงปลายก็ดูสบายยิ่งขึ้นทางนี้ก็งั้นก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ อยากใส่ถ่ายรูปสวยใส่ยืนสวยใส่อะไรสวยอ่ะก็ต้องทนต้องติดกระดุมนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าใส่แล้วโอ้ทำกิจกรรมไม่ได้ใดๆอึดอัดรำคาญมากเลยไม่คุ้นไม่ชินอ่ะถอดได้ก็ยังเป็นทรงสวยอยู่แบบนี้นะคะ ลองเทียบดูค่ะ นี่นะคะ รหัส 434 ค่ะ สีขาว off-white ใส่มาให้ดูแล้วนะคะสำหรับตัวนี้เป็น free size 42 นิ้วนะคะ มีไซส์เดียวเท่านั้น ราคา 790 บาทค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ ลูกไม้ที่ว่านะคะ ตรงกลางเห็นเต็มๆแบบนี้นะคะ ก็น้ำส้มตัวเล็ก น้ำส้มอกแค่ 33 เวลาใส่เสื้อ 42 เนี่ยมันก็อาจจะดูตัวใหญ่เกินน้ำส้มนิดนึงนะคะ แต่ถ้าคุณแม่ตัวใหญ่กับน้ำส้มเวลาใส่เสื้อมันจะดันเสื้อออกมาแล้วคือมันจะเห็นข้างๆเนี่ยเยอะขึ้น แล้วมันจะเห็นเป็นลายสวยๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอน้ำส้มตัวเล็กมันก็เลยเดินแบบดูมันก็จะลูบไปตามตัวส้มแล้วมันก็จะดูห่อแล้วมันจะเห็นแค่นี้นะเวลาใส่จะเห็นเป็นลายนี้ทรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงแขนค่ะ ก็จะเป็นลูกไม้ตัวเดียวกัน แต่อันนี้วางแนวตั้ง อันนี้เอาไปวางแนวนอนให้เห็นเป็นลายนี้ นี่นะคะ ลายสวยนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่มีซับในให้นะคะ ด้านหน้า ด้านหลังตัวนี้สีขาวไม่ได้มีซับในให้ แต่ว่าลองดูนะคะ ว่าน้องบางไหมอ่ะลองดูนะคะ ไม่ได้ผ้าคือสีเขาไม่ได้แบบบางแล้วเห็นชั้นในขนาดนั้นนะคะ สีขาวค่ะ รหัส 434 ค่ะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ใส่มาให้ดูทรงแล้วก็ดูสีตัวนี้จะเป็นดำแบบดำสนิทเลยนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ก็คือตัวเนี้ยไม่มีเห็นแบบว่าเห็นนงเห็นเนื้อเราเลยนะคะ ตอนนี้คือมืดทึบดำแบบดำสนิทเลยทั้งตัวและก็ตรงแขนเลยนะคะ จะเป็นทรงนี้นี่ค่ะ สีดำค่ะ รหัส 434 ค่ะ งานตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ เป็นชมพูที่ดูสบายตาละมุนตามาก ชมพูตัวนี้ไม่ใช่ชมพูแบบเข้มๆ ชมพูชัดๆ แป่นๆ แจ่นๆ ไม่ ตัวนี้จะเป็นชมพูแบบนัวๆละมุนละมุนนุดนุดนิดนึงนะคะแต่ว่าคือของจริงมันเห็นเป็นชมพูเป็นชมพูอยู่นะมันไม่ได้อ่อนขนาดนั้นนะคะเป็นชมพูอยู่ค่ะนะคะละมุนมากนะคะเหมาะกับแบบลายเขาอะลายเขาตรงนี้มันแบบว่าหวานหวานแต่ก็ดูหรูๆเนาะเพราะฉะนั้นสีคือย้อมมาเหมาะเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลเดี๋ยวใส่สีสุดท้ายให้ดูหรือว่าสีนี้สีชมพูนะคะเนี่ยมันดูแบบหวานลงตัวมากดูดีลงตัวมากนะคะสำหรับตัวนี้สีชมพูนะคะ สีชมพูค่ะ แขนนะคะแขนตัวนี้รีดให้มันมนๆก็ได้เนาะตัวนี้นะคะ434ค่ะสีสุดท้ายและสีที่5ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลที่มันอ่อนมากๆคล้ายๆกับเนื้อที่มันเข้มขึ้นมานิดนึงน้ำส้มก็เลยแบบว่าพยายามจะนิยามให้แบบคุณแม่นึกภาพออกก็คือสีประมาณสีทรายค่ะสีทรายเนาะมันจะมีความแบบว่า บอกไม่ถูกมันมีความนัวๆละมุนละมุนมันไม่ได้เข้มแข็งๆแบบน้ำตาลนะคะวันนี้เนี่ยจริงๆถ้าใส่กางเกงขาวสีขาวสีครีมสีดำใส่ตัวนี้สวยมากใส่เสื้อตัวนี้สวยมากขับเสื้อตัวนี้ขึ้นมาเด่นมากเผอิญวันนี้แมทกางเกงน้ำตาลมาค่ะก็เลยแบบมันก็อาจจะดูเป็นอย่างนี้แย่งกันน้ำตาลไปหน่อยนะคะเปลี่ยนเป็นกางเกงขาวกางเกงครีมกางเกงดำนะสวยค่ะตัวนี้นะคะมันเหมาะกับลายมากนะคะสำหรับสีนี้ย้อมมาให้ดูแบบละมุนละมุนมากเลยนะคะรุ่นนี้เนี่ยก็คือมันจะเป็นแบบทั้งหวานทั้งดูหรูเนาะสีเขาก็เลยดูแพงไปตามด้วยก็คือไม่ว่าจะเป็นสีชมพูอ่ะมันก็จะดูละมุนละมุนใช่ไหมคะสีน้ำตาลก็ยังดูแบบไม่ได้ดุเลยดูละมุนละมุนนะประมาณนี้นะคะนี่ดูแขนสวยมากนะคะตัวนี้แล้วก็ดูลายลูกไม้นะคะถ้าเกิดว่าคุณแม่ตัวใหญ่กว่าส้มมันจะดันเสื้อมาแล้วก็จะเห็น ข้างๆอะไรเยอะขึ้นก็คือจะได้เป็นลายประมาณนี้นะคะ ไซส์ค่ะรุ่นนี้เป็น free size อกเสื้อ42นิ้วนะคะ42แก่ๆเกือบ43แต่น้ำส้มเผื่อไว้ให้ก็เลยบอก42พอนะคะราคาค่ะรุ่นนี้อยู่790บาทโอนชำระจะส่งฟรีนะคะเก็บปลายทางบวก50บาท790บาทอะถ้าคุณแม่โอนชำระคือน้ำส้มรวมค่าส่งไปแล้วด้วยนะแต่ว่าถ้าเก็บปลายทางค่ะทางขนส่งเขามีเสียค่าจ่ายเพิ่มเติมเนาะเราก็เลยต้องขออนุญาตบวกนะคะตัวนี้ค่ะ รหัส434ค่ะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ